แต่ผมดูอยู่น่ะ
เออ
ตอนนั้นมันยังชื่ออะไรวะ89ปะ
GG easy
อ๋อ GG ที่ชื่อมันเหรอที่ชอบโพสต์แบบแอดของเยอะๆอะ
ใช่
นี่ไงเสี่ยวจัดไอ้เหี้ยว้ายโดนสกา
ใช่ แป๊บนึงนะ ตาย ตายสองแป๊บ โหสี่คนเลย
พี่โน้ต พี่โน้ตครับ
User joined your channel.
ว่าฟิว
ไปไหนอ่ะ
พี่ไปหนึ่งหนึ่งกับแคนอะไรมาไม่รู้ ไอ้เฮียโดนพี่ทุกตัวเลย
ตายสาม
ได้มาไปเรื่องฟิว
เออ ตายสี่เอ้า
เสียใจจัดไอ้พวก ไม่เอาอ่ะอยากเล่น
ตายห้า
พี่โน้ต
User joined your channel.
โน้ตครับ
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห